ครับพี่น้อง ได้เวลาอันหมอเจาะนะครับผม ค่ำมาแลงมาครับผม พ่อมันก็สิเอาปุ๋ยมาหว่านนะครับผม หว่านปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้หว่านโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ รอบนี้รอบที่สองคือว่า รอบที่สองครับผม ซ้ำแน่นะครับผม เพราะว่าข้าวมันเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็สิเร่งใบนะครับผม เร่งใบนะครับผม เร่งใบเร่งลำต้นนะครับผม ให้มันตะกี้มีตะกี้รอบแรกก็คือออยเนาะ ออยให้มันเขียวมันงามพี่น้อง แต่ว่าพ่อว่าอย่าตกเด้อ ฝนฟ้าฮ้องแล้วพี่น้อง ครับผม ปุ๋ยสูตร 20-5-3 นะพี่น้องเด้อ นี่ครับผม เม็ดปุ๋ยกันจังซี่แหละครับพี่น้อง นะครับผม พ่อมันก็สิหว่านไปนะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าการทำนาเฮามันก็ต้องอาศัยพึ่งพาอาศัยปุ๋ยเด้อพี่น้อง ตั้งแต่มีปุ๋ยปานนี้กับพุ้นนะ เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย จักข้าวจักหญ้าเด้อครับพี่น้อง ซั่วเฮาสิบ่ใส่ปุ๋ยแฮงอีจังครับพี่น้อง ซั่นบ่ได้กินหมากครับผม หว่านถิ่มไว้อย่าฟ้าวตกเด้อ ฟ้าฝนก็เลย ให้หว่านถิ่มไว้ให้ต้นข้าวมันกินปุ๋ยก่อนครับพี่น้อง ให้ปุ๋ยกับต้นข้าวมันได้กินกันก่อน ฝนจังสิตกลงมานะครับผม ให้น้ำมันแช่ คันตกลงมาเลยตอนนี้นี่ มันเกิดหยังขึ้นวะติ กะน้ำก็สิไหลนะครับผม อาจจะไหลปุ๋ยไป อาจจะบ่ทั่วทุกต้นจังซี่เนาะครับพี่น้อง ครับผม พ่อมันก็สิหว่านไปนะครับผม งามอยู่พี่น้อง ข้าวปีนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าน้ำมัน ฝนมันบ่ขาดเนาะพี่น้องเนาะ ฝนบ่ขาด ฝนมันมาตรงหัวปีพร้อมนะครับ แต่ว่าคันน้ำขาดปุ๊บก็แม่นหญ้าแล้วครับ บัดนี้หญ้าขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม หญ้าส่ำนี้ก็ถือว่าบ่หลายครับพี่น้อง เพราะว่ามีข้าวมีหญ้าปนกันไปครับพี่น้อง เวลาเกี่ยวออกมาก็แยกข้าวแยกหญ้าอยู่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม มืดมาแล้ว จะฟ้าวตกเด้อ หว่านปุ๋ยแล้วจักมื้อก่อน มื้อสองมื้อก่อนนะครับ มื้อสองมื้อนี่จังตกลงมา จะพอดีเลยครับพี่น้อง ถ้าหว่านปุ๋ยแล้วเนาะ ถ้าหว่านปุ๋ยแล้วจักมื้อสองมื้อเนี่ย ให้ข้าวมันได้กิน ให้ข้าวมันได้กินปุ๋ยกันพี่น้อง คันข้าวได้กินปุ๋ยแล้วนี่ ตกมาโลดน้ำ ให้น้ำมาขังเลยบัดนี้ครับผม พอน้ำมาขังแล้วปุ๊บนี่ งามครับผม ข้าวสิงามนะครับผม มีทั้งน้ำกินพร้อม มีปุ๋ยพร้อมนะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนก็ต้องอาศัยฝนฟ้านะครับผม แล้วก็ปุ๋ยนะครับผม มาออย บ่ซั้นบ่ได้กินข้าวพี่น้อง บ่ซั้นบ่ได้กินข้าวนะครับผม รอบแรกพ่อเพิ่นสิหว่านไปก่อนนะครับผม หว่านไปฝั่งนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็จะอีกด้านหนึ่งนะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง วิถีอีสาน วิถีชาวไร่ชาวนาครับพี่น้อง บ่าวไทบ้านมาถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จะได้เห็นว่าเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ต้องอาศัยฝนฟ้า แล้วก็อาศัยปุ๋ยนำแน่นะครับพี่น้องเนาะ ข้าวจะได้งามพี่น้อง ก็เริ่มเขียวแล้วล่ะว่า เพราะว่าหว่านแต่โดนแล้ว หว่านตั้งแต่รอบแรกที่มันน้อยๆนะพี่น้องเนาะ หว่านดูกับ บอกเพิ่นว่าใส่ปุ๋ยมันก็ดีอยู่แหละพี่น้อง แต่ว่ามันก็แพงเด้ สอบหนึ่งนี่ 900 เกือบพันก็มีนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แพงคือกันครับพี่น้อง ส่วนจะได้กินข้าวบ่แม่นหยังยากเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับผม วิถีอีสาน วิถีชาวไร่ชาวนาครับผม หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินครับพี่น้อง นะครับผม พ่อเพิ่นครับไปแล้วครับ มาในพุ้นแล้ว เดี๋ยวก็มาเอาอีกครับพี่น้อง เบิดแล้วพ่อก็สิมาเอาอีก บ่าวไทบ้านเตรียมปุ๋ยไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวไทบ้านเตรียมปุ๋ยไว้ให้ เพราะว่าเพิ่นหว่านดีกว่าจังสิทั่ว คันบ่าวไทบ้านหว่านมันสิ มันที่อันนี้ครับพี่น้องประเด็นมัน คันว่านพื้นจำร่องบ่ได้จำร่องย่างบ่ได้นะครับพี่น้องเดี๋ยวตักใส่กู้ให้ก็ที่เอาไปส่งพ่อนะครับพี่น้องเนาะเอา แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวได้บ้านเอาไม่มึงครับผมวิธีอีสานวิธีเจ้าไร่เจ้านานะครับผม การหว่านปุ๋ยเขานะครับพี่น้องเนาะอาศัยฟ้าฝนนะครับผมแล้วก็เทคนิคการหว่านเขานะครับผมเอาแค่นี้เด้อเดี๋ยวบ่าวได้บ้านเอาปุ๋ยไปส่งพ่อนะครับผมบ๊ายบายครับ